SMD on top มาถึงล้านวิวแล้วเหรอวะ เพลงใหม่ โฟร์ เค มีหมูปิ้งโอชา อันนี้หมูปิ้ง อันนี้โอชา กูจำโอชาได้คนเดียว ไอ้ขับ บี เอ็ม ซะด้วย พี่ต้องปิด พี่ต้องพี่ต้องเปิดกล้องเปล่าวะ ไม่ไม่ได้ดูก่อนเลยไม่สาบานคือไม่ได้ดูอาจจะไปคอมเมนต์เฉยๆเว้ยอาจจะไปคอมเมนต์แต่แต่ไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะไปคอมเมนต์แต่ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดู ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลย เนี่ยจะไปดูพร้อมๆกันเนี่ย พร้อมยัง พี่พี่เปิดกล้องแล้วโอเค เย้ไอตอนขับ บี เอ็ม เนี่ยเมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน กูเห็นกูละกูเห็นกูละเฮ้ยมีกูด้วย เย็ด ไอตอนเรามาจากรถอันนี้คืออันนี้คืออ๋อ เอส เอ็ม ดี เมืองเก่า
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
ไอ้บอส พี่จิม ไอ้ตอส ไอ้สกอตใช่ป่ะ
right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า
เย้
on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่
ไอ้ซุด
talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อ้มอ่ะพร้อมผ่านมาทุกกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้
สายฟ้า เย สายฟ้าอีโวอ่ะ
Get a bank ถ้ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านนะแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่
เย้
back และตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจ๋งโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงแล้วกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้แม่งดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูล้อมึงอยู่ตรงนี้
ไอ้ตอนต่อไป อ๋อฮิโรชิเหรอ ไอ้ช็อป ปิ้ง
เอ้ย
เย้
<laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเฮีย
ใช่พวกกูเสียไม่ได้ โอชา
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
ลุงซุน เย้ขวานซิ่ง
right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the clock เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกู
อันนี้ใครไอช็อปเหรอ
sad เดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เล่นกูแดดอ่ะ feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งถลอกแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อ่ะ อ๋อตอนนี้ก็พวกกูมาแรงแต่มึงอย่าต้องเรียกเพราะว่าปีนี้อะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเลเดี๋ยวส่งไปเล่นอยู่ที่ชายแดนไม่ได้กูเลยไม่เคยรักทำแล้วฝากบอกเมียมึงด้วยก็ดีว่าเราก็เคยรักกันและพวกกูรักกันมาทุกปีไม่มีอะไรชักนำ
เย้ แล้วกูมีตังค์
เอส ดี คือตัวย่อไม่ใช่ก็คอยนับคำมาต้องฟังให้มึงดูอ๋อ bitch I'ma get out the stool เดินเข้ามาเปิดเลยก็ได้ถ้าพวกมึงยังข้องใจมึงก็ลองงัดกับกูอ๋อ yeah <laughs> ฟังทันไปไอ้เหี้ย ขนาดกูยังฟังไม่ทันเลยว่ะ
อ๋อไอ้รามเหรอ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงและก็ click clack pow on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่
ไอ้ ทอ
talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โห ทำไมกูมีกูกับไอ้ตอนอ่ะ
right now on the top กูเล็งยิงและก็ click clack pow on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะพร้อมอ่ะ
อ่านี่ฮิโรชิ เออใช่ใช่ ก็คือรวมกันไง เย้ สุดท้ายเรารวมกับฮิโรชิเย้ <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอเคก็ไม่แย่ เพราะเพลงเพราะอยู่ครับเพลงเพราะอยู่เสียไม่ได้ ตอตติ โอเคไหม เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ไอ้ท่อน
พวกกูมากันแบบ
ท่อนท่อนท่อนไหนอะ
เสียไม่ได้
เนี่ยไอ้ตอนไอ้ตอนขับรถมาไอ้ขับ เอ็ม สี่ มา มาแต่งโคราชปะเนี่ย เพลงโอเคนะเพลงโอเคเพลงเพราะครับเพราะเลยอ่ะ กูเสียไม่ได้ แล้วไปนัว พี อาร์ นี่เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย หาทำจัดเลยอ่ะ อ๋อนี่ฮิโรชิโอเค
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิก
แล้วมึงเอากูนั่งข้างบนทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูก็โดนเด็กด่าอีก
แคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว
เย็ด
on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะที่ผ่านมาทุกกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get a bank เทากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านหนาวแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่
ไอ้สุดไอ้สุดอันนี้ไอ้สุด อันนี้แต่ สามวันเองเหรอ เร็วนะ เย้ เย้ กูไม่เอาทรงกูเลยไอ้เหี้ย
แบงกูเสียไม่ได้อยู่ที่แบ็คและตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้มึงดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้ปิก
เอ้ย ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย
กูเสียไม่ได้ไงใช่ใช่ สามวันเองเหรอ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
ไอโอชา
right now the top กูเล็งยิงและก็คลิกแคลกเปล่า the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับ
อันนี้มันแทงใครเนี่ย ไอ้นี่ใช่ไหมเอ็นพีซีใช่ไหม ไอ้เหี้ยขวานซิ่งไอ้สัสลุงซนกู
แบงค์เทากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
เย็
right now the top กูเล็งยิงและก็คลิกแคลกเปล่า
ด
the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกูแซดเดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เล่นกูแดดอะ
อันนี้ใครสอนรามใช่ไหม
feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งถลอกแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงแต่มึงอย่าทะลึ่งเพราะว่าปีนี้อะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเลเดี๋ยวส่งไปเล่นอยู่ที่ชายแดนไม่ได้กูเลยไม่เคยรักทำแล้วฝากบอกเมียมึงด้วยก็ดีว่าเราก็เคยรักกันและพวกกูรักกันมาทุกปีไม่มีอะไรชักนำ เอส ดีคือตัวย่อไม่ใช่ก็คอยนับคำ motherfuck ให้มึงดูอ๋อ bitch I'ma get out the stool เดินเข้ามาเปิดเลยก็ได้ถ้าพวกมึงยังข้องใจมึงก็ลองงัดกับกูอ๋อ yeah
ไม่มีตัว
<laughs> ฟังทันไปไอ้เหี้ย
ไอไอฉากนัวไปไหนอะ
ขนาดกูยังฟังไม่ทันเลยว่ะ
ไม่มีหรอมีปะวะ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now the top กูเล็งยิงและก็คลิกแคลกเปล่า the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
โอ้โห ไอสัตว์
right now the top กูเล็งยิงและก็คลิกแคลกเปล่า the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกอะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เทากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอะพร้อมอะ
เอ้ยเพลงโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรียบร้อย จบครับ ก็ถือว่าเท่าไหร่นะสามวันใช่ปะ เสียไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ ขอบคุณทุกคนด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้กูเข้าเกมไปแล้ว ไม่มีอารมณ์สะดุดแน่นอนแป๊บนึงนะ พี่พี่เข้าเกม